ฮอยขวดเมื่อคืนนี้เลย พุ่นพุ่นพุ่น อู้ขวยก็มีพี่น้องผม นี่อู้ย เพิ่งเห็นขวยนะครับ นี่ขวยใหม่ๆเลย นะครับมีโตแน่นอนนะครับพี่น้อง หนูตีนต่ำนะครับนี่สังเกตปลายหางรถ เป็นหนูตีนต่ำนะครับเป็นหนูที่เขาตอกแล้ว ลีลานะครับบ่แม่นเขามาแบบ บะแบบดมตอกนะครับมันมาแบบ มาแบบอันฉลาดฉลาดนะครับลิดไปลิดมานะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้องผมถือโอกาสสวัสดีพี่น้องปองปาย อย่างเป็นทางการ พี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินพบพ้อกับจารย์วูมื้อนี้นะครับพี่น้องผม บ่ผิดหวังนะครับพาพี่พาน้องมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาหาเบิ่งไม้สั่นตอกหนูนะครับ หาไม้สั่นตอกหนูเช็คไม้นะครับพี่น้องผม นี่เขากำลังถอกกำลัง สอดออกมานะครับ แต่มันมันเป็นป่าหญ้านะครับส่วนมากเข้ามาสังเกตข้องหนูนะครับพี่น้องผมนี่ ผมเห็นไว้อยู่แถวแถวนี่ละโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ นี่พี่น้องผมสังเกต สังเกตทางนะครับพี่น้องผม พี่ เอิดเติดเลยนะครับพี่น้องพุ่น อุ้ยทางเข้าไปพุ่น พุ่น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  เป็นมวยรวยนะครับพี่น้องผมพุ่น ห้อยกัดกินอีปูอีกตั้งหากนะครับ สุดยอดครับผม นี่ ทางลงไปนี่เลยนะครับเป็นซอมลงไปเลย ซอวอลงไปเลยนะครับพุ่น ไปหอดไปกัดเข่าอยู่พุ่นนะครับพี่น้องผม นี่ สังเกตห้อยกัดเข่านะครับ โอ้ได้การละนะครับพี่น้องผม เอา จังใดกะทารุ่นทาลุยทาเบิ้งน้ำกัน มือแรงนะครับจานหมูสิมายืนจุดนี่ละจุดหนึ่งหูนี่ ปาด ห้อยห้อยมาขวดพร้อมพี่น้องผมนี่ ห้อยขวดเมื่อคืนนี่เลย พุ่นพุ่นพุ่น อู้ขวยก็มีพี่น้องผม นี่อู้ย เพิ่งเห็นขวยนะครับ นี่ขวยใหม่ๆเลย นะครับมีโตแน่นอนนะครับพี่น้อง จัดจัดจัดมือแรงนี่ละ นะครับเอา ยังลุ้นยังเบิ่งกันนะครับมือแรงนะครับติดตามผลงานไว้เลยนะครับพี่น้องผม เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ ล่อเขายากขนาด โอ้ย เอานี่พี่น้องผมนี่สำหรับอัน ไม้นะครับพี่น้องผม มองผมมายืนสั่นนะครับพี่น้องนี่ มองที่ ผมไม่เบิ่งตอนตอนที่มากลางเว้นนะครับพี่น้องผม นี่ขวยมันสิอยู่นี่นะครับนี่ มองนี่มองที่ผมเปิดให้พี่น้องเบิ่งขวยนะครับ ยังยังขวยจันผ่านอยู่นะครับ แล้วก็คว้างมันหากินอยู่น้ำนี้นะครับพี่น้องผม โอ้แบบไหลนะครับพี่น้องคว้างเต็มเลย เป็นเป็นทางเต็มเลยนะครับพี่น้อง นี่ผมมายืนอยู่นี่มาหัน นี่ครับผมนี่จุดจุดที่ผมยืน จุดที่ผมยืนนะครับ มาสั่นอยู่นี่ โอ้ยจีน้ำน้ำมาตั้งแต่ผุนเลยนะครับ ผุนละมองเพิ่นน้ำน้ำอยู่ที่แรก แต่ว่าบ่เขานะครับ บ่เขามาใกล้แบบว่ามามาเพ่นผ่านอยู่น้ำเลาะๆนี่ สั่นล้อก็อยู่อยู่แถวแถวนี้นะครับพี่น้อง นี่สั่น แล้วเพิ่นก็แล่นปึ๊ดกายขามไปหั่น กายขามไปหั่นไปกำลังสิแล่นกลับมาครับ บ่ให้กลับมาเลยพี่น้องอยู่เป่านั่นเลยนะครับ นั่นอยู่ในช่องนั่นเลย ตึ๊บเข้าให้นะครับพี่น้องผม นี่เป็นหนูตีนต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหนูพุกนะ มันบ่เข้าแบบนี้นะครับ หนูพุกสิเข้าแห้งเข้าเร็ว นะครับเอา แต้มแรกแหกมันพี่น้องผม ตอกติวนะครับ เฮ็ดแล้วมาใหม่ๆยังบ่ทันได้สลักซื้ออสะอ่อนใส่เลยพี่น้องเอ้ย เอาถือว่าเป็นแต้มแล้วนะครับ นี่ สุดยอดสุดยอด ตัวใหญ่เติบนะครับพี่น้องหนูตัวนี้ บ่แม่นตัวน้อยนะครับ มันมันบ่แม่นหนูพุกไหม มันเป็นหนูตีนต่ำนะครับ เอาถือว่าสวยอยู่ ครับถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ บ้านนี้ผมสิไปเทศตอกไต้ติวนะครับเอามานำสองคูนะครับพี่น้องมื้อนี้ สองคูแต่ว่าเฮาพออยู่จุดเดียวนะครับ เห็น เห็นทางหนูไว้จุดเดียวพี่น้องผม เห็นทางหนูไว้จุดเดียวแต่ว่าเอาตอกมา สองคูเลยเด้มื้อนี้ นี่ครับผม เอาตอกมาสองคูเลย ตัวนี้สลักซื้อแล้วนะครับพี่น้องผม พร้อมลุยครับผมเอาไปลุ้นกันเพื่อหมานอีกจักแต้มนะครับ ก็สิหาเลาะน้ำเลาะแถวแถวเก้านี่แหละ เพื่อได้นะครับเฮ้ย ทางอย่างสวยเป็นแต้มแล้ว อย่างหน่อยกะบ่ผิดหวัง ผู้ใดสิตำเครื่องล้อกะโอ้ยได้กันนะครับพี่น้องผม เอาครับพี่น้องผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ได้มาแต้มเดียวนี่แหละ หนูตีนต่ำนะครับนี่สังเกตปลายหางรถ เป็นหนูตีนต่ำนะครับเป็นหนูที่เขาตอกแล้ว ลีลานะครับบ่แม่นเขามาแบบ บะแบบดมตอกนะครับมันมาแบบ มาแบบอันฉลาดฉลาดนะครับลิดไปลิดมานะครับ แต่ว่าก็ ยังพอได้ยิงอยู่ นะครับส่วนมากหนูตีนต่ำที่บ่ค่อยเข้าตอก นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องผมนี่ ผลงานตอกติวนะครับ เป็นไม้ด้ามขวานนะครับพี่น้องผม ตอกรุ่นใหม่นะครับปีนี้ ตอนรับปีนี้ แต่ว่าก็เดินทางไปแน่หลายคูแล้วล่ะพี่น้องผม แผนเป็นตอกอันเม็ดแตงนะครับ นี่เป็นตอกแบนนะครับพี่น้องผม เอาถือว่าโอเคนะครับพี่น้องผม เอาฟังเสียงตอก เสียงสีใสๆค่อยๆนะครับพี่น้องผม แต่ว่าก็ถือว่ามาตรฐานอยู่นะครับแล้วก็อีกเอามาคู่กันนะครับพี่น้องผม เป็น ตอกไต่ติวนะครับแต่ว่าหันบ่มีหมองสั้นซ้ำดอก ย่างเลาะหอบธงนะครับพี่น้องผม ย่างเลาะหอบธงเลย แต่ว่า มีไม้ก็ซ้ำเห็นไว้นั่นละ ได้ตัวเดียวนะครับเอา ฟังเสียงไต่ติวนะครับพี่น้อง เอาโอเคครับผม ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่ละถือว่าเป็นเตรียมอยู่ นะครับเมื่อนี้ผลงานสั้นตอกกระได นะครับพี่น้องผม หนูหน่อยก็พ่อได้ขวพ่อได้อ้อมนะครับ พ่อได้อยู่พ่อได้กิน เอาบ๊ายบายครับพี่น้องผม